โควิด สิบเก้า ส่งผลต่อตับอย่างไร คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับจะทำให้การติดเชื้อโควิด สิบเก้า รุนแรงขึ้นหรือไม่ และเราควรดูแลรักษาตับของเราอย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านโรคตับ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับ การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่งผลต่อตับอย่างไรบ้างครับ
โควิดเองก็ส่งผลต่อตับทำให้ตับอักเสบน้อยๆถึงมากระดับหนึ่งได้แต่ก็มักจะเกี่ยวเนื่องกับอาการรุนแรงของร่างกายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในคนที่เป็นโควิดจริงเนี่ยถ้าเขารุนแรงจริงก็คือทั้งร่างกายเขาก็มักจะกระทบไปหมดตับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมไปด้วยเท่านั้นเอง
คุณหมอบอกว่าผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับอยู่แล้วอาจทำให้การติดเชื้อโควิด สิบเก้า รุนแรงขึ้นได้
เพราะโควิดเป็นไวรัสชนิดหนึ่งที่ติดขึ้นมาในร่างกายเนี่ยก็มีรายงานชัดเจนว่าทำให้เกิดมีภาวะตับอักเสบร่วมด้วยได้แต่มักจะไม่ค่อยรุนแรงแต่ที่ปัญหาใหญ่ๆคือคนที่มีโรคตับมีภาวะตับวายตับแข็งอยู่แล้วเนี่ยนะครับถ้าไปติดเชื้อโควิดไปติดไวรัสโควิดเข้าเนี่ยโอกาสที่ก็จะเกิดภาวะโรคที่รุนแรงจะสูงกว่าสูงกว่าคนที่ไม่เป็นโรคตับหรือคนโรคตับน้อยๆคนที่เป็นตับแข็งตับวายอยู่แล้วพอไปโดนติดเชื้อเข้าเนี่ยความรุนแรงของโรคจะสูงกว่าภาวะแทรกซ้อนจะสูงกว่าอัตราตายจะสูงกว่า
คนที่เป็นโรคเบาหวานเมื่อเป็นโควิดแล้วก็อาจจะมีอาการรุนแรงขึ้นเช่นกัน
คนที่เป็นเบาหวานอย่างที่ทราบก็เมื่อติดโควิดก็มักจะมีอาการที่รุนแรงเสียชีวิตสูงขึ้นคนที่เป็นเบาหวานก็มักจะมีไขมันพอกตับบางคนแอบจะมีตับแข็งซ่อนอยู่โดยที่เขาก็ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้ก็เป็นอะไรที่เจอได้
ดังนั้นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับการรับประทานอะไรควรระมัดระวังเป็นพิเศษ
ตับนี่แข็งแรงถูกทำลายด้วยยาก็มักจะทนได้แต่ถ้าเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกบางคนก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้แต่คนที่จะเกิดปัญหาหนักคือคนที่มีโรคตับแอบซ่อนอยู่แล้วเช่นคนที่เป็นโรคตับแข็งคนที่มีไวรัส บี ไวรัส ซี ดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆเป็นไขมันพอกตับจนตับอาจจะมีพื้นฐานที่จากร้อยส่วนอาจจะทำงานอยู่สักห้าสิบส่วนพอไปโดนอะไรขึ้นมานิดหนึ่งไม่ว่าจากยาแพทย์ยาสมุนไพรอะไรก็ตามที่เกินขนาดหรือไปแพ้เข้าจริงๆเนี่ยตับส่วนที่เหลือเขาถูกทำลายนั้นตับก็อาจจะวายไป
ทางที่ดีคือคนที่เป็นโรคตับอยู่แล้วหากจะทานอะไรไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมยาสมุนไพรหรือยาแผนปัจจุบันควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนครับ
คนที่เป็นโรคตับอยู่แล้วนั้นต้องระมัดระวังใครที่ตับแข็งที่เป็นมากๆหรือตับวายอยู่แล้วเนี่ยนะครับมีน้ำในท้องมีขาบวมเป็นโรคตับแข็งอยู่แล้วเนี่ยถ้าจะทานอะไรปรึกษาแพทย์ซะหน่อยว่าเหมาะควรไหมนะครับ
คุณหมอบอกว่าหลายๆคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับตับซ่อนอยู่แต่ไม่รู้ตัว
คนที่มีพื้นฐานโรคอยู่แต่เดิมที่ไม่รู้ตัวเป็นโรคตับเช่นมีไวรัส บี ไวรัส ซี ในครอบครัวคนที่อ้วนน้ำหนักเกินคนที่เป็นเบาหวานเหล่านี้อาจจะมีโรคตับแอบซ่อนอยู่เพราะฉะนั้น ถ้าใครมีโรคไวรัส บี ไวรัส ซี เนี่ยก็ต้องรักษาอยู่ละ คนไทยเรายังมีคนเป็นแสนคนที่แอบเป็นโรคเหล่านี้อยู่โดยที่ไม่รู้ตัว
คุณหมอเน้นย้ำว่าโรคตับส่วนใหญ่ที่พบในประเทศไทยนั้นสามารถรักษาได้
โรคตับประเทศไทยเนี่ยมีไม่กี่โรคที่เจอบ่อย ไวรัส บี ไวรัส ซี ก็รักษาได้ แอลกอฮอล์ก็เพียงแต่หยุดก็รักษาได้ ไขมันพอกตับก็ลดน้ำหนักออกกำลังกายคุมอาหาร ก็จะทำให้ตับดีขึ้นได้ นี่เป็น สามสี่ โรคซึ่งเจอบ่อยในคนไทย งั้นถ้าเราจะรักษาตับจริงๆก็ทำอย่างที่ว่า
และในช่วงโควิด สิบเก้า เราควรดูแลรักษาตับของเรายังไงครับ
จริงตับเราเนี่ยนะครับไม่ได้ต้องการการดูแลอะไรมากมาย สภาวะของธรรมชาติของตับเราเนี่ยรักษาความสมดุลอยู่แล้ว สิ่งที่ผมมักจะเน้นก็คืออย่าพยายามไปหาอะไรมาบำรุงตับหรือรักษาตับ เพราะท่านก็จะไม่รู้ว่าสิ่งที่นำมานั้นเนี่ยอาจจะมาทำลายตับ งั้นเราใช้ชีวิตเป็นปกติ ทานอาหารให้เป็นปกติ อย่าไปหาอะไรมาทำลายหรือบำรุงร่างกายโดยไม่จำเป็น เพราะตับเป็นทางผ่านของสารทุกอย่าง งั้นอยากจะเน้นว่าตับไม่ได้ต้องการบำรุง อย่าหาอะไรมาบำรุงจนเกินขนาดนะจะเกิดปัญหาขึ้น
การดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเป็นส่วนสำคัญในการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้สามารถต่อสู้กับเชื้อต่างๆที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราได้นะครับ พบกับชัวร์ก่อนแชร์ Membership พื้นที่ใหม่ที่ให้คุณเรียนรู้ตรวจสอบถามตอบสนับสนุนและใกล้ชิดกันมากขึ้น พบกันที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ตรวจสอบให้ถี่ถ้วน จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ครับสวัสดีครับน้องๆครับสำหรับวันนี้ เก้าหนึ่งเก้า ก้าวผ่านโควิด ร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวของเราก็ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับ ตอนนี้เราก็ไม่ได้รับรายงานที่น้องๆมีติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นข่าวที่ดีนะครับของพวกเรา ก็เลยจะมาให้ข้อมูลน้องๆสำหรับน้องๆเราที่ติดเชื้อว่าแต่ละราย ได้ส่งข้อมูลมามีความคืบหน้าไปอย่างไรบ้างนะครับจากการที่เราก็ให้กำลังใจกับเราทุกๆคนนะครับ รายแรกนะครับเป็นน้องที่ติดเชื้อรายที่ ยี่สิบเก้า นะครับซึ่งเป็นนักวิชาการตรวจสอบภายในชำนาญการสำนักตรวจสอบภายในนะครับซึ่งก็ตอนนั้นก็ทราบผลการพบเชื้อโควิดตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคมนะครับซึ่งตอนวันที่ สี่ นั้นนะครับ เนื่องจากว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวเองเนี่ย ทราบผลติดเชื้อนะครับส่วนตัวสามีของน้องนะครับทราบผลว่าไม่พบเชื้อนะครับแล้วก็ตอนนั้นก็มีบุตรสองคนก็รอผลตรวจอยู่นะครับก็ ช่วงตอนค่ำของวันที่สี่นะครับก็มีทางโรงพยาบาลมารับตัวไปรักษาที่ Hospital นะครับ ก็วันที่ห้านะครับ น้องก็มีอาการ ปวดหัวเจ็บคอมีน้ำมูกนะครับแล้วก็เริ่มมีไข้นะครับก็ปรากฏว่าในวันที่ห้าก็ บุตรสองคนก็ทราบผลจากโรงพยาบาลศิริราชว่าติดเชื้อแล้วก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชเลยนะครับส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็รักษาตัวอยู่ที่ Hospital นะครับส่วนสามีซึ่งไม่พบการติดเชื้อก็ทาง ส่วนของโรงพยาบาลก็ให้มีการ กักตัวเอาไว้เพื่อดูอาการนะครับก็ส่วนวันที่ หกถึงเก้า สิงหาคมนะครับก็พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชแล้วก็ เอ็กซเรย์ก็มีเชื้อลงปอดนะครับตอนนั้นนะครับพอวันที่สิบนะครับก็ เข้ารักษาที่ Hospital นะครับ ตอนนั้นไม่มีการเอ็กซเรย์นะครับแล้วก็ วันที่สิบแปดสิงหาคมก็พักรักษาตัวที่ Hospital ต่อนะครับก็มีอาการไอแล้วก็หายใจเหนื่อยมีความดันต่ำบ้างนะครับ ส่วนสามีก็ครบระยะกักตัวนะครับ เมื่อวานนี้นะครับล่าสุดนะครับ ก็แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทาง ผู้บัญชาของน้องนะครับในส่วนของเราเองก็ มีคำสั่งให้ work from home ต่อระหว่างวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมถึง สอง กันยายนนะครับตอนนี้ก็ ก็มีอาการไอ บ้างเล็กน้อยนะครับก็ คิดว่าน้องก็คงจะหายกลับมานะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็แพทย์อนุญาตก็ให้กลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ กักตัวรอดูอาการเพื่อให้เกิด สุขภาพที่แข็งแรงเต็มที่นะครับแล้วก็ค่อยทำงานตามปกติต่อไปนะครับก็ในช่วงนี้ก็เป็นการ work from home ไปก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนความคืบหน้าของน้องๆของเราอีกรายหนึ่งนะครับก็เป็นผู้ติดเชื้อรายที่สามสิบนะครับเป็นพนักงานธุรการนะครับโดยปฏิบัติเป็น เลขานุการประจำชั้นที่สามนะครับก็ทาง น้องก็สังกัดอยู่สำนักงานศาลปกครองสูงสุดนะครับก็ทราบผล พบเชื้อโควิดตั้งแต่วันที่ห้าสิงหาคมนะครับตอนนั้นก็ตรวจโดยวิธี Rapid Antigen Test นะครับก็ในช่วงวันที่ห้าสิงหาคมนะครับก็ทุกคนในครอบครัวของน้องนะครับได้เดินทางไป ตรวจ ที่เคหะทุ่งสองห้องนะครับโดยใช้วิธี Rapid Antigen Test นะครับก็ปรากฏว่าตัวเองนะครับของน้องเองนี่ผลเป็นบวกนะครับแล้วก็ ตรวจ พี ซี อาร์ ต่อนะครับส่วน ลูกสะใภ้หลานชายหลานสาวนี่ก็ผลเป็นบวกทุกคนเลยนะครับก็ พอวันที่หกนะครับก็ พักอยู่ที่ศูนย์พักคอยเขตดอนเมืองพร้อมกับลูกสะใภ้แล้วก็หลานนะครับตอนนั้นก็น้องของเราก็มีอาการไอเล็กน้อย แล้วก็ช่วงเย็นก็จะได้รับยาต้านไวรัสนะครับ พอวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับก็ปรากฏว่า ทานยาครบโดสแล้วนะครับปรากฏว่าอาการปกตินะครับแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่ศูนย์พักคอยเขตดอนเมืองนะครับก็เมื่อวานนี้นะครับก็เป็นข่าวดีนะครับแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ให้มีการกักตัวต่อตั้งแต่วันที่สิบเก้าสิงหาคมจนถึงหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยนะครับก็ น้องของเราก็อีกคนหนึ่งก็ หาย จากการติดเชื้อมาแล้วนะครับก็ขอให้รักษาตัวให้ดีนะครับ ส่วนอีกรายหนึ่งนะครับก็ เป็น น้องของเราที่ติดเชื้อรายที่สามสิบแปดนะครับเป็นพนักงานธุรการสำนักวิชาการสารสนเทศนะครับก็ทราบผลพบเชื้อโควิดเมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมาเองนะครับก็เมื่อวานนี้นะครับก็ได้ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลราชบูรณะนะครับแล้วก็แพทย์ก็รับเข้าระบบการรักษาตัวแบบ Home Isolation นะครับก็ ให้ ดูแลในระบบนี้นะครับตั้งแต่ เมื่อวานนี้คือสิบเก้าสิงหาคมไปจนถึง หนึ่งกันยายนนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีอาการเหนื่อยแล้วก็ไอมีเสมหะนะครับก็ จมูกไม่ได้กลิ่นนะครับก็มีการอ่อนเพลียบ้าง ตอนเอ็กซเรย์ปอดล่าสุดก็พบจุดฝ้าเล็กน้อยนะครับตอนนี้แพทย์ก็ให้ทานยาฟาวิพิราเวียอยู่นะครับก็ ให้ รอดูนะครับ ในระยะสิบสี่วันนะครับซึ่ง ก็ให้กำลังใจน้องๆนะครับที่เขารับการรักษาตัวอยู่คนที่หายแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นไปนะครับสุดท้ายนี้ก็ ฝากพวกเรานะครับส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขแล้วก็ ผู้เกี่ยวข้องในทุกภาคส่วนนะครับส่งกันมาในรายการนี้นะครับนะครับช่วยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ ในช่วงนี้พี่ก็เริ่มเชิญชวนคนไทยทั้งหมดนั่นแหละครับ ให้ช่วยกันส่งพลังใจให้ครอบครัวประเทศไทยผ่านภัยโควิดไปด้วยกันนะครับด้วยการ เเรามาร่วมกันรณรงค์ทำคลิปวิดีโอหนึ่งนาทีนะครับส่งกำลังใจให้ครอบครัวประเทศไทยกันนะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือพลังใจนะครับถ้าครอบครัวประเทศอะไรเราแข็งแรงนะครับกันทุกคนนะครับเราก็จะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ
ยังคงจำรอยยิ้มนับร้อยพันแบบ ของเธอ ตราตรึงใจเสมอคุ้นเคยกันอยู่ ทุกวัน ยิ้มกันแบบไทยๆสะท้อนความห่วงใยกัน หากใครกังวล ก็ยิ้มให้กันเพื่อปลอบใจ ในบางคราวชีวิตพบผ่านเมฆหมอก มืดมน ในบางทีลมฝนพัดมาไม่นานก็ผ่านพ้นไป ขอเพียงแต่วันนี้ เข้มแข็งและอดทนไว้ สิ่งหนึ่งเธอยังทำได้เหมือนวันที่ผ่านมา ขอให้เธอยิ้มไว้ ให้ใจผ่อนคลายกังวล พร้อมที่จะผจญข้ามพ้นภัยผ่านที่ผ่านมา ยิ้มให้วันพรุ่งนี้ เรื่องดีคอยเธอข้างหน้า ยิ้มสู้โชคชะตาไม่ต้องหวั่นไหว เราจะเติมความรักให้กันระหว่าง หนทาง เราจะเติมความหวังด้วยความอบอุ่นและน้ำใจ ด้วยรักและด้วยรอยยิ้ม เป็นทั้งคำตอบความหมายต่อเติมแรงใจความหวังให้กันและกัน ขอให้เธอยิ้มไว้ ให้ใจผ่อนคลายกังวล พร้อมที่จะผจญข้ามพ้นภัยผ่านที่ผ่านมา ยิ้มให้วันพรุ่งนี้ เรื่องดีคอยเธอข้างหน้า ยิ้มสู้โชคชะตาไม่ต้องหวั่นไหว แค่อดทนรอคอยวันเวลาที่ฟ้าใสสว่าง สิ่งที่เราเคยมีวันดีๆจะคืนกลับมาอีกครั้ง ขอให้เธอยิ้มไว้ ให้ใจผ่อนคลายกังวล พร้อมที่จะผจญข้ามพ้นภัยผ่านที่ผ่านมา ยิ้มให้วันพรุ่งนี้ เรื่องดีคอยเธอข้างหน้า ยิ้มสู้โชคชะตาไม่ต้องหวั่นไหว อาจเป็นพรุ่งนี้ที่ถึงเวลา ท้องฟ้าสดใส ในบางคราวชีวิตพบผ่านเมฆหมอกมืดมน ในบางทีลมฝนพัดมาไม่นานก็ผ่านพ้นไป ขอเพียงแต่วันนี้ เข้มแข็งและอดทนไว้ สิ่งหนึ่งเธอยังทำได้เหมือนวันที่ผ่านมา ขอให้เธอยิ้มไว้ ยิ้มไว้